สนุกอะ ชิวๆอากาศก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่ อย่าดื้อนะ นี่เราจะไปถึงไหนครับ
เราจะผ่านตลาดผ่านห้าแยก
ผ่านตลาดผ่านห้าแยก
ครับแล้วก็ผ่าน โรงเรียนเทศบาล4
ผ่านโรงเรียนเทศบาล4
ไก่ย่างธานี
อ๋อโอเค
สวนดุสิต แล้วก็ย้อนกลับเป็นเลขศูนย์อ่ะ
อ๋อเป็นวงกลมนะครับ
ครับผมตามรอบของเขาเลย
แสงมณีนี่มีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้5 ปีครับ
5 ปีแต่แสงมณีดื้อใช่ไหมครับ เว้ย